สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกาบี้ก็กำลังจะปลูกดอกดาวเรืองนะครับ ทุกคน นี่ครับนี่ก็คือต้นกล้า นะครับ ต้นกล้าที่จะนำมาปลูกนะครับ ทุกคน เพื่อทดแทนนะครับ ต้นเก่าที่มันแก่แล้วนะครับ ซึ่งแมงกาบี้เคยบอกว่าถ้าหลังปีใหม่แล้วเราจะปลูกกล้าใหม่นะครับ โอเคเราจะเริ่มปลูกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถอน ต้นดาวเรืองออกนะครับ ก็มันแก่แล้วนะครับ อันนี้ก็ตายไปแล้วนะครับ แห้งเหี่ยวเลย โอเค เดี๋ยวเราจะ ถอนหญ้าไปด้วย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถอนหญ้าออกแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการ ปลูกเลยนะครับทุกคน มา ลุย อันนี้ผมจะเพิ่มอีกแถวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนี้เพิ่มยังไงดี หนึ่ง สอง น่าจะได้ เดี๋ยวลองขุดดูก่อนนะครับ สอง เดี๋ยวเรากะขนาดใหม่ สาม สี่ สาม สี่ อันนี้แถว แถวที่สี่ แถวที่ห้า อืม อันนี้เราจะเพิ่มอีกแถวหนึ่งนะครับทุกคน ผมจะมอมเนี่ย หอยเร็วมอมหอยเร็ว หืม กินอะไรมอมกินอะไร กินอะไรอ่ะ กินได้เหรอ วันนี้ผมไม่ได้ปลูกทีเดียวทั้งหมดนะครับ เราปลูกเป็นแถวไปก่อนนะครับค่อยๆทำไป หน่อยเร็วหน่อยเร็ว โอเคตรงนี้เราก็จะเพิ่ม เพิ่มแถวนะครับ อืม ก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่หกหกสามสิบแปด อันนี้ก็จะเป็นสิบแปดต้นแล้วนะครับ เอ ทำได้ไหม แถวนึงน่าจะได้ทุกคนนะครับ ไปแถวหนึ่ง รอบที่แล้วที่ปลูกแถวน้อยเพราะว่ามันมีตายครับแล้วเราไม่ได้สั่งมาซ่อมแซม แต่รอบนี้เราจะสั่งอีกรอบหนึ่ง นะครับยังไงต้นกล้าก็จะเหลือนะครับ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นยี่สิบเอ็ดต้น โอเค อันนี้ยี่สิบเอ็ดต้น อันนี้เราปลูกยี่สิบเอ็ดต้นก่อนนะครับ ครับแล้วก็ มาปลูกกันต่อนะครับ อันไหนเนาะที่เยอะ น่าจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เยอะ อันนี้รู้สึกว่าผมจะเอาไว้สามวันเลยนะที่ยังไม่ได้ปลูก เอารดน้ำแล้วก็ ตากแดดเอาไว้สามวันนะครับ ทุกคน เราจะปลูกจากตัวแรกมาก่อนนะครับ อันนี้จะโอโอเคหน่อยนะเพราะว่าต้นมันจะดูสมบูรณ์หน่อย ไอ้รอบที่แล้วที่ได้มาเนี่ยโอ้โหเน่าเลยนะทุกคนนะ แล้วต้นมันเล็กกว่านี้อีกนะครับ ต้นอย่างนี้ก็โอเคหน่อยครับค่อยน่าปลูกหน่อย เพราะต้นมันดูสมบูรณ์ดี อ๋อ ผมรู้แล้วมันมันคนละเจ้า จำได้ครับคือตอนนี้ผมผมสั่งเปลี่ยนเป็นเพจนะ เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนเจ้าครับ ต้นมันเลยดี ก็ค่อนข้างใช้เวลานะทุกคนนะครับเนี่ย ก็คือเราจะต้องตัดไม้ นะครับ ตัดไม้มาเสียบเพื่อค้ำนะครับของดาวเรือง ก็หลายต้นอยู่นะครับ มา เดี๋ยวเราจะเริ่มปลูกนะครับทุกคน ขุดสลึกนะแต่ว่าเราพรวนดินนะครับ พรวนดิน แต่ดาวเรืองอ่ะมันมันชอบขึ้นรากตื้นนะเนี่ย เราฝังลึกก็จริงอ่ะ แต่รากมันชอบเกิดใหม่ตรงโคนต้นนะ ก็เป็นปัญหาให้ มันมันรากมันไม่ลึกนะฮะ แล้วก็โตเร็วๆอืม เราก็ต้องค่อยๆปลูกไปนะครับทุกคน ค่อยปลูกไป ของทุกอย่างต้องใช้เวลานะครับ เนี่ยเดี๋ยวเดือนหนึ่งเรามาดูตอนสิ้นเดือน ประมาณปลายเดือนมกราหรือต้นเดือนกุมภา เดี๋ยวเดือนกุมภามันก็มีดอกแล้ว อันดับแรกเราปลูกดอกไม้ให้แล้วเสร็จนะครับทำ สวนผักแม่ให้แล้วเสร็จนะครับเราค่อยจึงทำ ห้องที่บ้านนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะทำห้องที่บ้านต้องไป แก้บนปู่ตาก่อนไปทำความสะอาดศาลปู่ตาถางหญ้า เก็บกวาดให้เรียบร้อยนะครับให้เอี่ยม ก็ทำเป็นขั้นตอนครับทุกคน เราก็ปลูกดอกไม้ก่อน ตรงนี้ผมต้องเอาไม้ไผ่มา กั้นเอาไว้อีกนะครับ แต่ผมไม่รู้นะครับว่าหน้าหน้าร้อนฤดูร้อนจะปลูกได้หรือเปล่า เพราะว่าแดดมันร้อนมากๆเลยนะปีที่แล้วร้อนมากครับทุกคน ขนาดคนยังร้อนเลยครับแล้วพืชพันธุ์จะไปเหลือไหมเนี่ย อันนี้เราปลูกไปแล้วเท่าไหร่สามหกเจ็ด เจ็ดต้นแล้วไปครับ สามแถว ยี่สิบเอ็ดต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ขี้หมูที่หลังนะครับ อืม มันน่าจะได้อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า น่าจะได้อีกห้าแถว เจ็ด เจ็ด ห้า สาม ห้า โอเค อันนี้ไม่พอหรอกนะครับ ก็สั่งมา เดี๋ยวเราจะดูว่าให้ให้มันพอนะ ถ้ามันเกินไม่เป็นไรครับ เราก็หาแนวปลูกเอา หรืออาจจะไปปลูกตรงบ้านแม่แล้วให้แม่รดน้ำไว้นะครับทุกคนนะ ขอให้มันมีแบบดอกดาวเรือง ให้ชื่นใจใครเห็นก็อุ้ยสวยดอกใหญ่เอออย่างเงี้ยน่าหน่อย ปลูกอะไรแล้วมีคนชมมันก็ชื่นใจนะทุกคนนะ ตอนนี้ผมว่าจะเพาะบานชื่นด้วยนะ นะครับ ซื้อซองมาต้องนานแล้วไม่ไม่ได้เพาะสักที แต่ดาวเรืองอ่ะมันมีต้นกล้าขาย แต่พวกบานชื่นอ่ะมันไม่มีครับ ต้องเพาะเอง เนี่ยเราเอาจอบ เอาเสียมขุดก่อนแล้วพรวนมันจะดินมันก็จะร่วนนะครับ เนี่ยเราต้องบีดินให้เป็นผงนะครับ เพื่อน้ำจะซึมได้ดี เห็นต้นดาวเรืองตรงนู้นที่มันโตก็ชื่นใจนะ ถึงแม้ว่าหมาจะเหยียบหักไปบ้าง ก็ไม่เป็นไร อันนี้ถ้าผมเอาไม้ค้ำเอาไว้เลยนะปักไม้ เอาไว้เลยเนี่ยนะครับมันก็จะดูแลง่ายเวลาที่ ต้นมันโตแล้วนะ เราก็ได้เอาเชือก เชือกฟางเนี่ย มัดลำต้นให้มันประคองต้นให้อยู่ตรง อาจจะมีห้อยบ้างก็ไม่เป็นไร คลิปนี้เราปลูกสามแถวก่อนนะครับ นำร่องก่อน ดีกว่าไม่เริ่มเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีดอกแพงพวยขึ้นอยู่นะลูกมัน แต่หน้าแล้งอะปลูกดอกไม้ยากมันร้อน บางทีต้องเอาสแลนมาขึง เพื่อกรองแสงไม่ให้เยอะเกินไป โอ้ ในที่สุดนะครับ เราก็ปลูกเสร็จตรงนี้แล้วนะครับ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายคือการ รดน้ำนั่นเอง ปลูกแล้วก็ต้องรดน้ำนะครับทุกคนขาดไม่ได้เลย ถ้าปลูกแล้วไม่รดน้ำไม่มีความหมายเลย จริงนะ ปลูกแล้วไม่รดน้ำนี่ปลูกทำไม มันไม่ใช่ว่าปลูกครั้งเดียวแล้วมันรอดไม่เหมือนหน้าฝนนะ พวกต้นไม้อะถ้าปลูกหน้าฝนแล้ว เอ่อไม่ต้องรดน้ำเลยเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนไงฝนตกตลอด แต่ถ้าเป็นต้นไม้หรือดอกไม้ปลูกหน้าแล้งไม่รดน้ำเลยไม่รอด หน้าหนาวก็ถือว่าเป็นหน้าแล้งนะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้เลิกเปิดพิธีการ <laughs> ปลูกดอกดาวเรือง นำร่องก่อน โดยปลูก ยี่สิบเอ็ดต้นก่อนนะครับ นี่คือยี่สิบเอ็ดต้นก่อนนะครับ ถ้าบ้านมีดอกไม้มันก็จะดูสวยงามนะทุกคนนะ ยังไง เอฟ ซี ก็ต้องอดใจรอนะครับ เพราะว่า จะปลูกแล้วพรุ่งนี้จะมีดอกเลยเป็นไปไม่ได้นะฮะ ก็ต้องใช้เวลานะครับ ต้องใช้วันเวลา ไม่นานหรอกครับ แป๊บๆเดี๋ยวมันก็โตนะครับ เพราะว่ามันมันเป็นพืชเนาะ ถ้าเป็นสัตว์อีกนานเลยนะครับกว่าจะโต โอเค พอก่อน นี่คือ รอบแรกที่เราได้ปลูกดอกดาวเรือง นะครับ ตอนนี้ผมได้ปลูกเขาเรียกว่าสามแถวแรก แถวหนึ่งก็มีเจ็ดต้น ซึ่งผมได้เพิ่มจำนวนแถว นะครับ ให้มันมีเจ็ดต้นนะครับ มันก็จะได้ นะครับ ออกดอกแบบ เยอะๆเลยนะครับ พอรอบที่แล้วผมผมปลูกน้อย ถ้านับต้นจริงๆก็ประมาณ ไม่ถึงสี่สิบต้นนะ สามสิบแปด สามสิบเจ็ดต้นนะครับ แต่รอบนี้จะมีดาวเรืองเยอะนะครับ เพราะว่าเรา ได้อยู่ที่บ้านเราได้ดูแลนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ